ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่มีที่มา
ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข
เส้นผมเขา
ลาวพัฒนาของเซียนผาสุก
ดำ โอ้ยอยากเขาก็เก็บเส้นผมก็ก้มลงสิเขาก็เก็บเออ
ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด ลาวพัฒนาออก เจ็ดสี่หก
เดี๋ยว
สองสามแปด ครับเลขล่างก็ออก หกสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนผาสุกงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นี่นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนผาสุก
มันมันเข้าหลัง
บนล่างวิ่งรูดห้ากับเก้า
คงลงคงลงจะไปงาน
หากับเก้าบ่มาจากกะตัวได้พี่น้อง
คงลงสอง
ครับหลุดเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องปวดข้างหน้า
เอาบ่ว่ากันพี่น้อง มีเขามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก กับลาวพัฒนาเซียนผาสุกนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ
เอาละเอาละพ่อละพ่อเขาไปเก็บ
ได้ไม่เสือกได้บ่
บ่มี เก็บได้ช่วงไหน
เสือก มันเอามาดี ได้ได้
คุณก็ได้ที่มอง ของแฝงได้ก็ได้ที่ดำ มึงจะเอาเองเอา
นี่บอก
ครับ
มึงจักว่าของแฝงโตแฝง
อันนี้ก็ได้
นั่นละเขาเอิ้นได้ อันนี้ได้เองคอใส่
ลาวพัฒนา
ได้ขอตัวเอง
บ่ได้ว่ามันขายบ่ได้ขนมบ่ได้
บ่ได้ ขอเสียงเดือดอะไร ขอตัวเอง
หาเข็ม
โอเค
ครับลาวพัฒนาเซียนผาสุก
มาพัดมันเป็นเล็ก
ลองมึงสิเอามึงเอา เอามึงเอาไปยังไรแหงกูจะให้มึงงามๆมึงเอาแบบนั้นจะเอาแหงๆบ่เอาว่า แหงๆถ้าเอาว่าจะผ่านหอม
บนล่างพี่น้อง
เราสิเอามาจ่อ
แล้วกูจะเป็นตำ
เตรียมตำยังก่อน
ตำคนนั้นเดินเฮา
ได้ยินว่าตำคุย
หมดละหูหาเรื่อง
บนล่างวิ่งลูด
โอ้
มาเตรียมมือในโทรศัพท์ประเดี๋ยวพี่น้อง
นี่แหละไปมัน
ครับบนล่างวิ่งลูดเจ็ดตัวเดียวนะครับ
ที่จะถือเลย เอาวันว่าขันมาเลยถือ จากมันก็ไม่ได้มาคนหรอก เอาหันข้อสามแบบเดียว เอาที่เลยสองข้างมา
ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
ไป ยิบยิบเอายิบเอายิบมองมองใหญ่ผักกันมองยิบมองมือคนเออ
มือกู
อืมบอกว่าโรเรียงโรเรียง
ห้าเจ็ด
ใส่ละทำเดียว อืมห่อห่อ
หกเจ็ด
นี่ ฝากอันนี้มาลงมาอันนี้
เจ็ดเจ็ดนะครับ
สร้างสร้างมันเห็นว่าเออ
สามเจ็ด
เพราะว่ามึงหยาหยาหอบมึงหยาหรอกมึง กูมึงมาอยู่กูก็หยา
กัน เก้าเจ็ดพี่น้องหาหาง
มันไปใส่ละวันมันบอกว่าความสุขไร เอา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 บางทีเอามันเนื้อไปมองก็มันดีเลย ง่ายไป
ครับส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะพ่อเพิ่นเน้นให้ที่ หกเจ็ด
นี่เลยโอ้เสียเอาเขา
สามเจ็ดนะครับ
ตีแตง ตีแตงแตงโมแตงโม เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เกี่ยวว่าเอาว่าเอา
เอาก็ยังว่า
ครับส่วนเลขสามตัวพี่น้อง
เอาไปเอาเอาให้แม่เฮ็ดให้แม่ตัดเอาเอาให้มึงเอาไปเลย นี่คือหนาหัว เอาย่างไปแล้วล่ะ
อืมเอายากยากปวด
เจ็ดเจ็ดหก
ปวดปวดแยกไปดิ
เจ็ด สาม เจ็ดนะครับ ครับตัวเน้นพี่น้อง เอาคอยเข่าคอยปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนผาสุกบนล่างวิ่งลูดเจ็ดตัวเดียวพี่น้องเอ้ยเขียนเขียน ครับห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดกันเก้าเจ็ด ครับเน้นหกเจ็ดสามเจ็ดพี่น้องเลขสามตัวกับเจ็ดเจ็ดหก
มันมีแขวมันกัด กัดมันก็แล้วเขาสีได้คนที่ให้มาสั่งมาสั่ง
เจ็ดสามเจ็ดนะพี่น้องเนาะ
เอาของเขียวดีกัดเอา มันก็แบบนี้
ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อ
ได้งานนอนหา
ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกแปดลาวเซียนผาสุก วิ่งบนล่างเจ็ดตัวเดียวพี่น้อง ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดกันเก้าเจ็ด
โอ้ยแม่เดินมาหาเห็นกัน
ครับเจ็ดเจ็ดหก
ถ้าคุณนอนหาเห็นกันไป
เจ็ดสามเจ็ด ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นกันไปเขานอนมาหอด
ครับ
บ่คนนี้
ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อเซียนผาสุกหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ
โทรหาแม่มัน
ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม